กระผมนายสำเริงพุ่มพระเนิน หนังตะลุงสำเริงศิษย์อาจารย์เชษฐหาร เป็นศิลปินพื้นบ้าน หนังตะลุงแสดงมาประมาณ สี่สิบ ปี สี่ห้าสิบ ปีแล้ว ผมเองภูมิใจ และก็ดีใจที่ได้มาแสดงในวันนี้ แต่ผมเองเล่นหนังตะลุงแบบชุมพร ผมเล่นเป็นเรื่อง เราติคนบางคนได้ที่มันทำไม่ดีขึ้นมา เล่นหนังตะลุงต้องการให้คนทำดี แต่หนังตะลุงแห่งนี้ผมจะไม่ ทิ้งและจะไม่ลืมตรงนี้ สุดท้ายนี้ กระผม ขอขอบพระคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่ให้กระผมเอง หนังสำเริงศิษย์อาจารย์เชษฐาน จังหวัดชุมพร ได้มาแสดงเป็นครั้งที่สอง ขอขอบพระคุณไม่มีวันลืมเลือน จนกว่าชีวิตนี้จะสิ้นลมหายใจครับ